บีมได้ดื่มไหน
ไม่เอาแล้วไม่ดื่มแล้วคุณเอ
人生有时
ไม่ล่ะติดตึกติดคืนตื่นซะขนาดนี้เดี๋ยวฉันพากลับบ้านไปได้
พี่ชายคุณเป็นอะไรกับเธอเนี่ย
อย่านะอย่ามาดูเขาเขาคือคนที่ฉันชอบ
情海中颠簸。
เธอยังเมาไม่สุดเดินกลับไม่ไหวหรอ
ได้วิธีเท่าไหร่เดี๋ยวฉันดื่มแทนให้ก็ได้
却让我痛到有苦不能说。
คุณอาหล่อมากเลยอ่ะ
เดินไหวยัง
ไอ้ยาคุณอารอหนูด้วย คุณอากอดหนูหรือเปล่า
รู้ไหมตอนนี้กี่โมงแล้วดื่มขนาดนี้ดื่มซะขนาดนี้ถ้ามีคนไม่ดีมาทำอะไรจะทำยังไง
ก็พ่อหนูรู้ไงว่ายังไงคุณอาต้องมารับหนูอยู่แล้วอย่าโกรธหนูเลยนะคุณอา อายังจะถือสากับคนเมาตัวเล็กๆแบบฉันอีกเหรอ
为你我付出这么的多，只让
แล้วเดี๋ยวนี้หน่อย
อะไรเหรอคุณอา
น้ำจื้อเมาสิฉันจะไปทำร้ายเธอได้ไง
อุ๊ยคุณอาหมูเมามากมองไม่ชัดมือก็ไม่มีแรงอาป้อนที่หน่อย
自古是情关最让人难受，也是我。
คุณอาใจดีจัง
รู้ว่าฉันดีก็ช่วยทำให้ฉันสบายใจหน่อยนะไม่ชอบเดี๋ยวฉันพากลับบ้าน
คุณเจ มือหนูมันโล่งๆยังไงก็ไม่รู้
我痛到有苦不能说，因为我爱你，就像那飞蛾扑向我。